ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
และผมจะพาทุกคนไปที่เชียงใหม่ไปเที่ยวเหรอไม่ใช่ขอแสดงความเสียใจด้วยแต่จะไปดูบรรยากาศการจับกุมนักพนันมีอีกแล้วฮะ
ค่ะ
อืม
มารวมตัวกันเล่นพนันไม่กลัวกฎหมายไม่กลัวโควิดกว่าจะจับได้ชุลมุนชุลเกเป็นยังไงไปดูครับ
ครับ
มืดหน่อย อย่าว่ากันเลยนะครับทุกคนฮะแต่นี่คือบรรยากาศที่จะให้เห็นว่านักพนันหนีไม่รอดก็ค่อยๆจับกุมได้เพราะว่าอะไรก่อนหน้านั้นหนีกระเจิดกระเจิงคนละทิศคนละทาง
ครับ
บ้างก็วิ่งไปข้างล่างบ้างก็วิ่งหนีขึ้นข้างบนบางคนปีนขึ้นหลังคาไปขั้นนั้นเลยฮะจุดนี้คือที่สันทรายครับตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะไปรวบตัวนักพนันแล้วของกลางนี่ไงโต๊ะพนันชิปเอ่ยอะไรเอ่ยยังมีอยู่ชัดเจนโจ่งแจ้งแจ่มแจ๋วคุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่เรียกตัวและคุมตัวนักพนันมาได้เสร็จปั๊บก็ให้มารวมกันอยู่นะ อุ้ยแม้ว่าจะใส่หน้ากากแต่ว่ามันก็มารวมแน่นๆกันอยู่แบบนี้ก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะฮะ
เสี่ยงเสี่ยง
เออเสี่ยงเนาะ
ครับ
แล้วพวกคุณมารวมตัวกันเล่นพนันคุณไม่กลัวโควิดกันหรือไงเนี่ยทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมดแบ่งจำแนกแจกแจงได้แบบนี้ครับพี่ปาล์มแชมป์และทุกคนก็คือมีเจ้าของรีสอร์ทเจ้าของบ่อนผู้จัดการบ่อนและคนที่แจกไพ่อันเนี้ย
อืม
รวมแล้วมีเจ็ดคน และมีนักพนันอีกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกเจ็ดรวมแล้วเป็นสามสิบสี่
ครับ
สามสิบสี่คนที่รวบตัวได้ทั้งหมดแบ่งเป็นผู้ชายสิบสามและผู้หญิงยี่สิบเอ็ดและจากนี้ไปดูของกลางหน้าจอครับของกลางมีอะไรบ้างมีชิปร้อยบาทสามสิบเก้าอันมีชิปห้าร้อยบาทอีกยี่สิบชิ้นมีไพ่สามสิบหกสำรับโต๊ะบาคาร่าตู้สล็อตโต๊ะแจกไพ่แบบวงกลมเก้าอี้ไม้ที่แบบมีพนักพิงมีจอคอมมีอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยนะฮะเหล่านี้คือของกลางที่ตำรวจยึดเอาไว้ได้ หลังจากนั้นนำตัวนักพนันทั้งหมดไปที่โรงพักแม่โจ้ครับพอไปถึงโรงพักแล้วนำตัวดำเนินคดีเลยไหมยังครับต้องทำอะไรก่อนในช่วงเวลาแบบนี้ที่โควิดระบาด
อืม จับตรวจไข้ก่อนเลยหาโควิดด้วย
ถูกต้อง นี่ผมเป็นห่วงคุณหมอคุณพยาบาลมากเลยนะเพราะว่างานเดิมที่มีอยู่ก็หนักอยู่แล้ว
ใช่
แต่นี่คือต้องถูกตามมาเพื่ออะไร
เออ
เพื่อมาคัดกรองคนที่ชอบฝ่าฝืนกฎหมายบ้านเมืองไปรวมตัวกันแบบไม่กลัวตายเนี่ยฮะคือถ้าคุณจะหยุดเล่นพนันสักหน่อยเนี่ยมันมันจะเป็นยังไงก็
ครับ
ทำไมหรอ คือจะลงแดงกันหรือไงฮะเพราะว่าตอนนี้ก็พูดกันเปล่าเปล่าเปล่าว่าอย่าไปเล่นอย่าไปรวมตัวกันมันเสี่ยงโควิดแล้วเนี่ยคุณหมอคุณพยาบาลก็ต้องละมือละงานจากที่ทำงานโรงพยาบาลมาตรวจคัด
อืม อืม
ค่ะ
กรองให้กับพวกคุณ
ครับ
หลังจากนั้นพอตรวจคัดกรองเสร็จแล้วก็ถึงจะค่อยๆแยกนำตัวไปดำเนินคดี เอาหลักๆนะฮะ อันนี้บอกเอาไว้ใครมีคนรู้จักไปเล่นพนัน ช่วยสะกิดบอกเขาหน่อยว่าพี่อย่าไปเล่นเลยนะ ช่วงนี้ขอเถอะ ไม่อยากให้เป็นข่าว ไม่อยากให้ถูกจับ เพราะกฎหมายการพนันผิดแน่ๆ
ใช่
ค่ะ
สองฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน
เออ
ห้ามไปรวมตัวกันมั่วสุมกันเนี่ยอันนี้คุณฝ่าฝืนหมดเลยนะฮะในอำเภอสันทรายบอกว่าปฏิบัติการครั้งนี้มีคนแจ้งมา ดังนั้นไม่มีความลับครับ ยังไงก็ตามจะมีแบบคนเขาคอยบอกแจ้งเบาะแสให้กับคุณตำรวจอยู่แล้ว แล้วเป็นลักษณะบ่อนวิ่งด้วยคล้ายๆกับที่จับได้ที่บางบัวทองปลายสัปดาห์
ครับ เออ
ค่ะ
นะฮะบ่อนวิ่งแบบนี้จับได้เรียบร้อยดำเนินคดีเรียบร้อย อย่าทำนะฮะไม่ดีเลยนะ
ใช่
อืม
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ